นี่คือไฟตุ้มแสงขาว ปรับเป็นแสงนวล และปรับเป็นแสงไล่ยุง ใช้งานง่ายเป็นระบบโซล่าเซลล์ ตากฝนก็ได้ กันน้ำ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสามสิบสี่นาที ไฟยังสว่างอยู่เลยครับ อันนี้ผมเปิดแสงไล่ยุงไว้นะครับ ข้างหลังเนี่ยผมเลี้ยงแมว ก็เลยจะเปิดไฟ แต่ตอนนี้ผมจะติดเพิ่ม เห็นสังเกตไหมครับ ตรงนั้นจะมืดด้านใน เดี๋ยวเราจะติดเพิ่มอีกสองดวงนะครับ เราจะทำให้ดูตั้งแต่แกะกล่องติดตั้ง แล้วก็เปิดไฟทุกสีให้ดูจนจบ ทั้งสีขาว สีนวล แล้วก็แสงไล่ยุง คราวนี้ก็มาดู unbox กันบ้างนะครับ ดูแบบเร็วๆ ไฟจะมีทั้งแสงขาว แสงนวล แล้วก็แสงเหลืองนะครับ ในหลอดเดียวกันเลยนะครับ อันนี้มันเป็นหน้ากล่องกับหลังกล่อง สี่ร้อย วัตต์ ติดตั้งง่าย ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า เปิดปิดอัตโนมัติ เปิดขึ้นมา ก็จะมีรีโมทคอนโทรลเลอร์ auto เปิด สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมง แล้วก็เพิ่มลดหรี่แสง เปิดกับปิดนะครับ ง่ายๆ ตัวชาร์จ ยู เอส บี สำหรับเอาโคมไฟไปชาร์จกับ ยู เอส บี ตัวหลอดนะครับ มีหลอดเป็นหลอดเดียวนะครับ แล้วก็มีคู่มือภาษาไทย มีโลโก้ของทางร้านอยู่นะครับ ข้างบนมีตะขอเกี่ยวนะครับ แล้วก็ตัวแจ็คต่อจากสายจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนกลางวันระหว่างชาร์จนะครับ จะมีไฟสีแดงกระพริบอยู่ อันนี้ผมถ่ายช่วงประมาณเย็นๆนะ เราจะมองเห็น ถ้าช่วงกลางวันบรรยากาศแดดแรงๆจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ช่วงเย็นจะเห็นบ่อยมาก จะมีแสงสถานะสีแดงกระพริบอยู่แบบนี้ครับ ก็มาแกะดูแผงกัน ก็จะมีขายึดแผง นะครับ แล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้ตัวแผงโซลาร์เซลล์ จะใช้แผง หก โวลต์ สองจุดห้า แอมป์นะครับ ใส่แบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่จีนนะครับ แนะนำว่าก็คือใช้สักพักหนึ่งแล้วเราเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมันจะเยิ้มแล้วรีโมทจะเสียหายนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแบตบ้านเราดีกว่า แล้วก็อันนี้พุกผมไม่ได้ใช้นะครับ ขาจับแผงนะครับ จะใส่ได้ข้างเดียวนะครับ ใส่ข้างนี้ไม่ได้ เสียบเข้าไป เราก็จะได้จุดขาตั้งยึดแผงแล้ว แจ็คตัวนี้นะครับ ก็เสียบแบบนี้ เสียบแล้วก็ไข เป็นแจ็คกันน้ำนะครับ จุดนี้ แล้วเราไปดูการติดตั้งกัน ตัวนี้คือตัวแรกนะครับที่ผมติดไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะติดอีกที่หนึ่งตรงนี้ ข้างหลังผมจะเลี้ยงแมวนะ ก็เลยจะเปิดไฟไล่ยุงไว้ทั้งคืนนะครับ เนื่องด้วยจากไฟรุ่นนี้เป็นรุ่นที่กันน้ำอยู่แล้ว เอาน้ำราดนี่ไม่เป็นไร แต่ว่าผมจะให้ห้อยลงมาไว้ต่ำๆหน่อยนะครับ เพราะว่ายุงมันอยู่ที่พื้น ก็เลยใช้สายไฟเก่าๆทำเป็นโครงห้อยลงมาจากหลังคาประมาณ ห้าสิบ เซนครับ เนี่ยอันนี้ตัวเก่า อันนี้ตัวที่เรากำลังจะติดตั้ง แล้วก็เอาแผงมานะครับสายไฟที่มากับชุดนะครับ ยาวประมาณ ห้า เมตร แต่ทางร้านมีสายต่อ เผื่อลูกค้าต้องการให้ยาวขึ้นนะครับ ก็ร้อยไปตามโครงหลังคา พอร้อยมาถึงตัวโคมนะครับ ก็เสียบแจ็คแล้วก็ไขให้แน่น ตรงนี้จะเป็นขั้วกันน้ำนะครับ เก็บงานผมก็ใช้ cable tie นะครับ รัดไปเรื่อยๆ อันนี้แบบเราติดตั้งเองง่ายๆนะครับ ส่วนแผงนะครับ ของเก่าผมมัดไว้กับโครงหลังคาใช้ สายไฟเก่ามัด แต่ว่าตัวเนี้ยแผงนี้สายไฟมันมาถึงแค่นี้ผมจะไม่ต่อไปวางคู่กัน ผมก็เลยจะถอดน็อตที่หลังคาเพื่อยึดแผงนี้นะครับ ก็เลยจะต้องเสริมยางกันน้ำเข้าไปตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราใส่ยางกันน้ำคั่นไว้อีกตัวหนึ่ง ก็เลยจะมียางกันน้ำสองตัวอยู่ในน็อตตัวนี้ หลังจากนั้นก็ปรับองศาของแผงให้รับแดดมากที่สุด แล้วก็ไขน็อตให้แน่นทุกตัวนะครับ แล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อย ส่วนในแผงที่จะมีพุกเหล็กมาผมไม่ได้ใช้ครับ ถ้าบ้านลูกค้ามีจุดยึดให้แนะนำให้ใช้นะครับ เพื่อความแข็งแรง ตัวไฟนะครับ กันน้ำ ไอ พี หกห้า ก็ตากฝนได้อยู่ชายคากำลังดีนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนละอองฝนได้สบายๆเลยนะครับ อันนี้ผมแขวนไว้หนึ่งวันเลย วันนี้ฝนตกหนักมากก็เลยแขวนให้ดูเลยแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วจะไปติดหลังบ้านครับ ฝนตกตั้งแต่ช่วงเย็นเลยนะครับ และเนี่ยประมาณสามทุ่มฝนหยุดตกแล้ว ความสว่างยังคงที่เท่าเดิม ถ้ามีคำถามว่าเปิดโหมดไล่ยุงต้องกดทุกวันไหม ไม่ต้องนะครับ ไฟจะติดเหมือนแสงสุดท้ายที่เราเปิดทิ้งไว้สำหรับทุกๆวัน และนี้เป็นแสงหลังบ้านนะครับ ผมเปิดไฟนีออน และนี้เปิดเป็นแสงขาวครับ และนี้เปิดเป็นแสงวอร์ม และนี้เปิดเป็นแสงไล่ยุง ถ้าสนใจติดต่อทางร้านได้เลยครับ ขอบคุณครับ